เปิ้ลกันนะเดี๋ยวคืนนี้ครูจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง ที่มาของผี ผีโพรงดีกว่า <laughs> ที่มาของผีโพรงนะคะ ตอนเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันตอนเที่ยงคืนนะคะน่าจะเองเนี่ยเอามือมาจะตบปากแม่เนี่ย เป็นโรคอะไรโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยจิตหงุดหงิมหรอฮะ จิตหงุดหงิมใช่ไหม ชอบตบปากแม่เนี่ยเป็นโรคอะไรไม่รู้ แม่รำคาญ <laughs> ทำเป็นลูกลิงอยู่ได้มาเกาะ มาเกาะแกะมาเกาะแกะ ขาดความอบอุ่นว่างั้นเถอะมาเกาะแม่เนี่ย ขาดความอบอุ่นว่างั้นดูเอาลิ้นจุกปาก <laughs> ตลกมากเลย เอาถ้าเขาทำเอาลิ้นจุกปาก เอาลิ้นจุกปากทำไมอ่ะฮะหนูจะตายแล้วเนี่ยหนูใกล้แล้วค่ะคุณแม่หนูใกล้ตายแล้วหนูเอาลิ้นจุกปากแล้ว <laughs> เอาลุกไปลุกไปไปนั่งที่โลกไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไปไปคุณแม่จะทำคุณแม่จะลุกไปชงกาแฟแล้ว คุณแม่ร่างกายคุณแม่ต้องการกาแฟตอนเนี้ย ร่างกายรักจึงอ่อนแอร่างกายจึงต้องการกาแฟ ซึ้งจริงๆซึ้งจริงๆทิ้งกันไปได้ แล้วทำไมเธอทำอย่างนั้น ไว้ใจเธอเพ้อใจเพียงผู้แล้วอยู่ๆเธอก็จากฉันไป อ่อนซ้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็เลยเปลี่ยนใจ อ่อนซ้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ <laughs> ดูตัวอะไรวะเนี่ยมาเกาะเขาอย่างเงี้ยตัวอะไรตัวปลิงเหรอ ตัวปลิงเหรอเนี่ยตัวปลิงใช่ไหมฮะ ฮะ มาเกาะเขาอย่างเงี้ยเขาเบื่อมากเลยเขาไม่ชอบเลยตัว เขาออกเขาร้อนก็นะเขาเป็นคนเขาจะไปชงกาแฟตัวเองปล่อยเขาก่อนปล่อยเขา ปล่อยเขาเขาจะไปชงกาแฟเดี๋ยวลุกขึ้นไป Stand up stand up stand up stand up ต้องล่อมัน ต้องทำปากจูล่อมัน ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันตบเรา เรายื่นเป็นแผลอยู่ งั้นนอนกันนะเรานอนกันนะ ปากจูทำไมอ่ะเอาลิ้นจุกปากทำไม หนูใกล้แล้วใช่ไหมหนูใกล้ตายแล้วใช่ไหมจ้ะ ท่านเป่าเอาลิ้นจุกปากทำไมลุกแล้วท่านเป่าลุกแล้วคุณแม่จะไปชงกาแฟรับประทานก่อนเพราะคุณแม่ว่าอาหารวันนี้ที่คุณแม่ทำมันไม่ถูกปากคุณแม่เลย ไม่อยากเนี่ยยังเหลือเต็มเลยค่ะไม่อร่อยเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องเอม กล้องไม่ชัด ค่ะพี่ดาค่ะจริงด้วยเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พี่ดาทำ มันโดนน้ำอ่ะรู้สึกว่า ขอบคุณนะคะที่บอก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่ดาจะ แกะออกมาก่อนนะคะ อ่อนซ้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็เลยเปลี่ยนใจ โอ้ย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  โอ้ย รู้สึกมันไม่ค่อยชัด เอ๊ะ ก็แปลกนะ